ผมได้รับเชิญไปโชว์แมตช์ในงานแข่งเกม Golden Spatula และใช้ comp Kog'MAw Vanguard ที่ผมฝึกฝนมาอย่างยาวนาน จัดการสตรีมเมอร์ชื่อดังทุกคนไม่ว่าจะเป็นใจร้าว กายหงิด อาจารย์อินโนลิน ดับเบิลเคโดนน้อง Kog'Maw ผมสอยเรียบบาทเดียวก็เฟี้ยวได้จริงๆ วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปรีวิวแนวทางการเล่น Kog'Maw Vanguard แบบไม่มีหมกเม็ดที่ผมซุ่มวิจัยมานานโขพร้อมแล้วก็ไปกันเลยสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสอนเล่น comp Kog'Maw Vanguard สุดโหด comp นี้พูดตรงๆเลยครับมันเล่นง่ายมาก แต่โหดเวอร์ไม่รู้โหดอะไรนะครับ แต่มันโหดจริงๆนะแผงหน้าเราก็จะใช้เป็นตัวละคร Vanguard 6 ตัวแบบนี้เลยนะครับ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยจะมี 3 ตัวนี้นะครับ 1 Y 2 Skarner แล้วก็ Last นะครับ เราจะทำ3ดาว 3 ตัวนี้ให้ได้นะครับผม ส่วนตัวอื่นเนี่ยมันเป็นของ Luxury นะครับ เราจะทำ3ดาวให้ตัวอื่น เฉพาะต่อเมื่อเรารวยเท่านั้นนะครับ คือถ้าเราไม่รวยจริงอย่าไปทำตัวอื่น 3 ดาวนะครับ มันเปลืองตังค์แผงหลังเราก็จะใช้เป็น Rapid Fire 2 ตัวนะครับ ก็จะมี Kog'Maw กับ Kindred นะครับ เป็นพื้นฐานนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารวยเนี่ย เราอาจจะทำเดเวน3ดาวมาช่วย damage ช่วง late game ก็เป็นได้นะครับผม แล้วขายตัวนี้ทิ้งนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ผมไปไม่ค่อยถึงนะครับเดเวน3ดาว มาดูทางด้านของไอเทมกันบ้างนะครับผม เราจะโฟกัสที่ไอเทม Kog'Maw ก่อนเสมอ สมมติเราอยู่ในวงล้อใช่ไหม ถ้าเราต้องเลือกหยิบของแท้งหรือของ Kog'Maw ผมจะหยิบของ Kog'Maw ก่อนเสมอนะครับสำคัญที่สุดคือกุนซูครับผมรองลงมาคือ Kraken Fury 2ไอเทมชิ้นนี้ต้องมีเลยนะครับ พยายามหาให้เจอส่วนอีกชิ้นหนึ่งจะเป็นไอเทมแรงๆอะไรก็ได้นะครับ ตามที่เกมเขาส่งมาให้ จะเป็น Kraken Fury อีกชิ้นก็ได้ จะเป็น Guard Breaker ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เขาเปลี่ยนชื่อไอเทมแล้วแต่ผมจำชื่อไอเทมไม่ได้นะฮะ จะเป็น Giant Slayer ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Death Blade ก็โอเคเลยนะครับผม แล้วแต่เกมจะส่งมาให้นะครับ อย่าไปฝืนมันเยอะนะครับไอชิ้นที่3เนี่ย ส่วนของแท้งเราจะโฟกัสไปที่ Even Shroud กับ Sunfire นะครับ เอามาลดเกราะศัตรูแล้วก็ตัดเลือดนั่นเอง โดยของแท้งเนี่ยช่วงต้นเราจะฝากไว้ที่ Y ก่อนนะฮะ เพราะว่า Y เนี่ยมันเป็นตัวละครแค่บาทเดียว เราจะหาเขาเจอ 3 ดาวก่อนอยู่แล้วโดยปกตินะครับ เราก็จะฝาก Even Shroud เกาะไฟไว้ที่เขาก่อน แล้วเราค่อยๆโยกออกมาให้ลาสกับสกาเนอร์อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับ part จัดทีมเนี่ยก็จะง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับ คือ comp มันไม่ยุ่งยากอะไรเลยเข้าใจง่ายสุดๆนะฮะ แต่ผมจะขอแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการเลือก augment ครับผม ผมขอให้คุณผู้ชมที่เล่น comp นี้นะครับ พยายามอย่างที่สุดในการเลือก augment ประเภท combat นะครับ เพราะว่า comp เนี้ยตัวละครส่วนใหญ่จะมีราคาแค่ 1 บาทหรือ 2 บาทเท่านั้น ซึ่งผมพูดตรงๆว่ามันฮิตค่อนข้างง่ายนะครับ คือค่อยๆสุ่มไปเดี๋ยวก็เจอนะครับ เพราะฉะนั้น augment เรื่องการช่วยสุ่มคือไม่จำเป็นต้องหยิบเลยนะครับ Learning Go Prismatic Ticket อะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นเลยนะครับ ขอเน้นไปที่ combat ล้วนๆ อะไรก็ได้ที่ช่วยให้น้อง Kog'Maw เก่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วยทำให้ยิงเร็วขึ้น ช่วยทำให้ยิงแรงขึ้น เปลี่ยนตัวละคร 1 บาทเป็น 4 ดาวนะครับทำให้อัตรา critical เยอะขึ้นเป็นต้นนะฮะ ก็ลองอ่านดูว่าเฮ้ยอ่านแล้ว Kog'Maw โหดขึ้นนะอะไรเงี้ยก็หยิบได้เลย หรือจะเป็นทางด้านของช่วยแท้งเราโหดขึ้นแท้งได้นานขึ้นแล้วน้อง Kog'Maw ได้ยิงนานๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมมีอยู่ตาหนึ่งผมหยิบ dupe ฟ้ามา ตานั้นผมทำ Kog'Maw 3 ดาวได้เร็วก็จริงแต่ว่า late game มันสู้ใครไม่ได้ครับเพราะว่า Kog'Maw มันไม่แรงพอนะครับประมาณนั้น หลังจากนั้นผมก็เลยแบบหยิบแต่ augment combat ล้วนๆนะครับแต่ถ้าไม่มี combat เราจะใช้เป็นไอเทมก็ได้นะครับแต่เรื่องการเงินนี่คือ no ไม่จำเป็นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับช่วงสอนจัดทีมเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ เรื่อง timing เรื่องการสุ่มใดๆนะครับ เดี๋ยวไปดูในช่วงถัดไปนะครับ ก็ถ้าใครพร้อมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้ง แล้วไปกันเลยครับผม Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม RoV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง 25%พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมดังๆได้ทุกเกมเลย สามารถจ่ายได้หลายช่องทางด้วยนะ เติมได้ทั้งช่องทางบนเว็บไซต์ Line Facebook IG เติมเกมราคาถูกต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Golden Spatula คอมที่เล่นง่ายที่สุดแล้วก็โหดมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเล่นง่ายขนาดไหน แล้วก็เก่งแค่ไหนนะครับ นี่คือ opener ของผมนะครับ ได้เป็นโอ้โห Vanguard แบบเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซลาสวายแล้วก็สแกนเนอร์นะครับ แบบนี้ผมเลือกเล่น comp KOG'MAW ได้แบบเต็มที่เลย <laughs> ไม่หันหลังกลับเลยนะครับ นี่แล้ว KOG'MAW ก็ขึ้น shop มาด้วย คือถ้าเล่นแบบเผื่อเฟกเนี่ยผมจะซื้อพี่วัวนะเผื่อไปเล่นแบบเกรฟ reroll อะไรเงี้ยแต่ว่าตานี้ไม่นะครับไหนๆตัวละครก็มาขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ไปเลยดีกว่านะครับนี่ตัวอะไรขึ้นมาผมจับขายหมดนะครับ เราจะเก็บแค่ Vanguard ทุกตัว แล้วก็ KOG'MAW แล้วก็ตัว ยิงธนูนะครับชื่ออะไรไม่แน่ใจ Augment 2กับ 3เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับแต่ว่าผมอยากลอง One for All นะครับเพราะว่าทีมของเราเนี่ยมีตัวละคร 1 บาทค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไซลาสวายนะครับ KOG'MAW แล้วก็ตัวยิงธนูนะครับที่เป็น เนี่ยตัวเนี้ยชื่ออะไรอ่ะคินเดรดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ 1 บาทเหมือนกันนะครับก็ลองดูว่าจะดีไหมนะครับแต่เมื่อกี้แกรดแคนนอนก็ไม่แย่ อันนี้เจอกับไซร่านะครับเราไหวหรือเปล่าเรียบร้อยครับผม คือช่วงต้นเกมเนี่ย stage 2-1ถึง2-7เนี่ยเราจะชิลๆเลยนะ เราจะไม่อัพกระดาน ไม่สุ่มอะไรทั้งนั้นเก็บตังค์อย่างเดียวนะครับ รอไปสุ่มทีเดียวอย่างยิ่งใหญ่ช่วง 3-1 นะครับผมแพ้ก็ปล่อยนะครับชิลๆแพ้เนี่ยอาจจะดีด้วยเพราะว่าเราจะลงมาเลือกของได้นะครับเนี่ยเราเจอกับทางด้านของ Golden Ox นะครับโอ้โหพี่วัว 2 ดาวด้วย แล้วก็มีเกรฟมีมุนโด 2 ดาวยังไงเราก็สู้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเอาเลยตบฉันเลยฉันชิลอยู่แล้วนะประมาณนี้ นี่ครับ ตัวไหนขึ้น shop มาแล้วแบบโอเค แล้วก็ซื้อแค่นั้นไม่ต้องสุ่มนะครับสำหรับช่วงต้นเกมผมก็จะวางประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่ามีสแกนเนอร์ขึ้นมาแล้วก็จับทำ2 Boom Bot นะครับผมอันนี้เจอกับโอ้โหบ้านนี้ยิ่งหนักเลยกระดาน 5 แล้วนะครับมี 5 ตัวอุ๊ยแต่ว่าเราก็แบบเกือบสู้ได้เหมือนกันนะเนี่ยเรามีแค่ 4 ตัว นะฮะเลือกของครับอันนี้แบบผมเล็งธนูนะใช้ธนูเยอะมากแต่ว่าธนูโดนโฉบไปแล้วนะครับก็เลยเอาเป็นเวทมาก่อนนะครับรอทำกุนซูคือไอเทมเนี่ยเราต้องโฟกัสที่ KOG'MAW เป็นหลักนะครับก็จะมีกุนซูกับไอเทมใหม่อะไรอะที่มันเป็นเหมือนมือโจรสลัดอะชื่อไอเทมอะไรKraken Fury นะครับ 2 ชิ้นนี้สำคัญมากๆนะครับ ผมโฟกัสก่อนเลย กระดาน2-5ครับโอ้ยเราเจอผู้เล่นกระดาน 5 อีกแล้ว เหมือนทุกคนแบบเล่นแบบ fast 8กันหรือเปล่านะครับ รีบอัพกระดานกันมากๆเลย แต่ว่า reroll 1บาท 2 บาทอย่างเราเนี่ยไม่ต้องรีบนะครับ อันนี้2-6มี Y ขึ้นมา 1 ตัวครับ ก็ซื้อเก็บไว้นี่อันนี้ผมพยายามจัดลำดับความสำคัญนะ คือเราจะเน้นไปที่ Kog'MAW นะครับ ความสำคัญอันดับ 1 อันดับ 2 คือ Y นะครับ อันดับ 3 คือสกาเนอร์แต่จริงๆแล้วสกาเนอร์เนี่ยแอบสำคัญกว่า Y นะ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ย Y มันจะ 3 ดาวก่อนเพราะมันเป็น 1 บาทนั่นเองนะครับ ส่วนไซรัสเนี่ยเราจะทำ3ดาวหรือไม่ทำก็ได้นะ อันนี้ผมเลยแยกไว้ด้านขวาสุดเพราะว่าเผื่อขายทำ econ อะไรเงี้ยนะครับ นี่2-7ละสำคัญมาก ตอนนี้เราต้องโฟกัสไปที่3-1นะครับ ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 50 ทองแล้ว เราจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น ไม่ซื้อ เอ้ยไม่ใช่ไม่ซื้อ หมายถึงไม่อัพกระดาน แล้วก็ไม่สุ่มนะครับผม นี่รอ3-1ครับผม แล้วก็ทำการขายตัวที่แบบ 2-3 บาททิ้ง ซื้อตัว 1 บาทมาตุนเยอะๆ แล้วก็สุ่มยาวๆไปเลยครับ จนกว่าตังค์จะเหลือ 30 ทองโดยประมาณนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะสุ่มให้ตังค์มันแบบเหลือ 30 ไปเลยนะครับ นี่อุ๊ยได้เยอะเหมือนกันนะ ได้ Kog'MAW มา 7 ใบแล้วนะครับ ได้ Y 6 ใบ Y 7 ใบ 8 ใบ ไซรัสเอาไหมครับ ไม่เอาก็ได้ นี่ได้ Y 3 ดาวเลยครับผม ในแบบ stage เดียวเนี่ยครับผมสุ่มจะเหลือ 31 ทองเลยได้ตัวเยอะมากนะครับ ตอนสุ่มนี่ผมไม่ดูการต่อสู้เลยนะ แพ้ก็ช่างมัน <laughs> เลือก augment ครับ โดยพื้นฐานเนี่ยเราควรจะเอาที่เป็น combat นะ แต่ว่าอันเนี้ยผมชอบ Pandora Item นะครับ ผมจำได้ว่าผมเลือก Pandora Item เพราะว่าไอเทมตอนนี้เรามันแบบมันผสมของ Kog'MAW ไม่ได้เลยนะครับ ผมก็เลยแบบ Pandora Item นั่นแหละ <laughs> ดูดิคนดูมีดาบ 2 อันอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยได้ใช้ดาบนะแต่ว่าเนี้ยผมผสมเกาะไฟได้ก็ผสมไปก่อนนะครับ ให้ Y แบกครับ Y 3 ดาวแล้วไหวไหมไหวไหมโอ้โหแต่ว่าเราโดนล้วงว่ะโอ้โหเฮ้ยเหมือนเขาก็เล่นเหมือนกันปะเนี่ยเหมือนเขาก็เล่นบูมบอทแวนการ์ดเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เอามี augment นี้ด้วยอ่ะ augment Y ด้วยนะครับ นี่ไซรัสผม 3 ดาวแล้วครับผมน่าจะสุ่มต่อครับผมจะสุ่มไปแบบเหลือแบบ 31 บาท 31 32 อ่ะ แล้วผมก็โชคดีมากครับ ได้ Kog'MAW 3 ดาวมาพอดีแล้วก็เรามีกุนซูแล้ว 1 ชิ้นด้วยนะครับผมเจอใครเนี่ยโหชื่อเขาแบบโคตรโหดเลยชื่อโคตรโหด <laughs> ไหวปะมันต้องไหวดีวะนะครับ ตอนนี้เรา 3 ดาว 3 ตัวแล้วอะชิวๆไปเลือกไอเทมครับ ผมจะเล็งไปที่ธนูเสมอนะ แต่ตอนเนี้ยของเราเหมือนจะได้นี่มาแล้วคลาเคลนนี่ผมได้ธนูด้วยโคตรเจ๋งอ่ะอย่างนี้แบบ Kog'MAW เรานี่แบบหดจัดยังไงครับ จังหวะนี้ผสมเลยครับคาเคนมาแล้ว 1 แล้วก็ใส่ธนูไว้นะครับ ซึ่งธนูอันเนี้ยผมจะชอบทำเป็น Giant Slayer นะ แต่ว่าถ้ามีคาเคนมาก็เอาคาเคนนะครับ เป็น 1 กุนซู 2 คาเคนก็แบบโหดมาก แต่ส่วนใหญ่มันแบบหายาก ส่วนใหญ่หายากนะครับ ส่วนใหญ่จะออกมาเป็นแนวๆแบบ Giant Slayer แต่ Giant Slayer ก็ดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับ late game มันจะแบบยิงแท้งโหดดีอะนะฮะ หรือถ้าไม่มีจริงๆก็อันนี้น่าสนใจนะครับ Striker Fell น่าสนใจมากตอนนี้ 3-6 เราเริ่มชนะรัวๆแล้วนะทุกคน 3 win streak แล้วนะครับ ขึ้นกระดาน 6 นะครับ ลงไป ลืมพูดว่าช่วงแรกๆอ่ะ ถ้ากระดาน 5 แรกๆอ่ะ ผมจะชอบทำเป็น 4 Vanguard มากกว่านะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจหรอกว่าอันไหนมันดีนะครับ แต่ผมชอบ 4 Vanguard มากกว่า รู้สึกมันแท้งได้แบบอุ่นใจอะนะครับ อุ่นใจกว่าการลง 2 Rapid Fire นะครับ แต่ว่าถ้าขึ้นกระดาน 6 แล้วเนี่ยก็จะเป็น 4 Vanguard 2 Rapid Fire นะครับ เดี๋ยวอันดับต่อไปเนี่ยผมจะสุ่มนี่ครับ Skarner Skarner ใช่ใช่ใช่เราต้องทำ Skarner ให้เป็น 2 ดาวด้วย พอสกาเอ้ยไม่ใช่ 2 ดาวด้วย 3 ดาวนะครับ พอ Skarner 3 ดาวปุ๊บ ทีเนี้ยเราก็คิดต่อว่าเราจะทำอะไรอีกหรือเปล่า เราจะสุ่มหาพวกแบบตัวละคร 3 บาทอะเนี่ยไอตัวเนี้ยบรอมชื่อบรอมหรือเปล่านะครับแล้วก็ J4 ถ้าเราอยากเฟี้ยวก็สุ่มตัวเนี้ย3ดาวก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ได้ทำหรอก ส่วนใหญ่จะขึ้นเป็นกระดาน 8 แล้วก็ลงเป็น 6 Vanguard มากกว่านะครับ ยิงรัวๆไปฮะ ไหวชิวเขาเล่นอะไรอ่ะ เหมือนเขาใช้ไอ้นี่ด้วยเขาใช้ KOG'MAW เหมือนเรา4-2 เลือก Augment ครับ หา Combat เหมือนเดิม เราไม่ต้องการตัง item เราเฉยๆ เราอยากได้ Combat อะไรก็ได้ที่ทำให้ทีมเรามันโหดขึ้นนะครับ ตอนแรกผมคิดหนักมากกับ Augment ซ้ายเมื่อกี้ Augment ซ้ายแรกอะแบบเอ๊ะมันดีหรือเปล่านะ แต่ว่าไม่เคยใช้ก็เลยแบบยังไม่กล้าใช้นะ ผมเอาเป็นอันนี้มาก็คุ้มอยู่นะครับ อันเนี้ยจะเพิ่มเกราะให้กับเพื่อนร่วมทีมนะ วางมันไปตรงกลางอ่ะมันเพิ่มทั้งหมดเลยนะ KOG'MAW ก็โดนนะครับรู้จะเพิ่มเกราะประมาณในนี้มันบอกว่า 30 ใช่ปะแต่ว่าพลังของ Augment อ่ะมันเพิ่มไปอีก 33%ก็บวกประมาณ 40 กว่ามั้งไม่แน่ใจในตัวเลขน่าจะแบบ 40 กว่าไปกันต่อครับ อันนี้ผมก็เริ่มสุ่มละหาทางด้านของสกาเนอร์นะครับแล้วก็ถ้าเรารวยมากๆเราจะทำลา3ดาวด้วยก็ได้นะ ผมคุ้นๆว่าเกมนี้ผมก็รวยอยู่ก็เลยแบบน่าจะทำนะครับ แต่ถ้าเกมไหนไม่รวยอ่ะก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ เอาที่จำเป็นก็คือสกาเนอร์คือที่สำคัญมันก็จะมีแค่ Y นะครับ KOG'MAW แล้วก็สกาเนอร์นะครับ ตัวอื่นๆเนี่ยทำต่อเมื่อเรารวยเท่านั้น ถ้าเราไม่รวยก็ข้ามไป 4-4 เลือกของครับผม อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมหยิบอะไรมานะ น่าจะเป็นของแท้งหรือเปล่า เป็นเกาะ เพราะว่าเหมือน KOG'MAW ผมอ่ะของจะครบแล้วนะครับเนี่ย KOG'MAW ผมเป็น1กุนซู2คาเคนแล้วนะฮะ อันนี้ผมก็จะทำการสุ่มนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าผมเล่น reroll อ่ะผมจะไม่ค่อยคงตังเกิน 40 ทองเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะแบบสุ่มยับนะครับ จนเหลือประมาณ 30 จะไม่เหมือนพวกแบบ Fast 8ที่ผมจะดองตัง 50 ทองนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะแบบ 30 ตลอดทั้งเกมด้วยนะฮะ ตอนนี้ลาสขึ้นมา 6 ใบว่ะ 6 ใบแล้วอ่ะ จะสุ่มต่อหรือไม่ต่อดีนะนะฮะ นี่โอ้โหของแท้งผมแบบตึงมาก ผมชอบอันนี้มากเลยอะวอร์มอกนะครับ คือ Vanguard เนี่ยเลือดยิ่งเยอะมันยิ่งโหดด้วยนะครับ เลือดเยอะหรือว่ามีเกราะอะไรเงี้ย เฮ้ยไหวปะวะ โอ้โห ดูภาพแววๆเมื่อกี้เหมือนจะแบบเกือบไม่ไหวนะครับ โอ้โหลาสมา 7 ใบทุกคน แต่ผมจำได้ว่าไม่น่าจะสุ่มนะ น่าจะขึ้น 8 ไปทำ6 Vanguard โหดกว่านะครับเนี่ยผมก็เริ่มดองตัง 50 ทองละ เพราะว่า 6 Vanguard อ่ะมันดูดิ คือนอกจากมันจะได้โล่ตอนเริ่ม fight อ่ะเอ้ย ผมจะดู Vanguard เนี่ย คือตอน เกมมันไม่ให้ผมดูว่ะ 48 คือตอนเริ่ม fight อ่ะมันก็จะได้โล่ 48% จากพลังชีวิตสูงสุดใช่ป่ะ แล้วก็มีความทนทาน 18% ขณะมีโล่ป้องกันด้วย เพราะฉะนั้นถ้าแบบใส่ของเลือดเยอะๆ หรือว่าของที่มีโล่อะไรเงี้ย มันก็จะโหดนะครับ นี่ไหวชิวไหวชิว ดู damage KOG'MAW ดิทุกคน 13,000นะครับโอ้โหดูดิ เกมแบบค่อนข้างเป็นใจนะ ให้ลาดผมมาแบบ 8 ใบแบบธรรมชาติ 5-2 ครับ เราเจอกับทางด้านของอะไรวะเนี่ย Golden Ox ผสมเวกเหรอ ไม่แน่ใจว่า comp อะไรนะครับ แต่แบบไหวชิวอะ KOG'MAW เราแบกจัดนะครับ โอ้โห ลาด3ดาวธรรมชาติเวอร์ไปหรือเปล่า นี่อันนี้ก็ขึ้นกระดาน 8 นะครับ แล้วเราก็จะสามารถทำเป็นทางด้านของ 6 Vanguard ได้นะ โอ้โหแผงหน้าแบบหนาโคตรนะครับ แล้วก็มีแบบแผงหลังตึงๆอ่ะ ผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าแบบ KOG'MAW มันจะแบบ damage ตัวเดียวมันจะแบบยิงได้หมดเลยขนาดเนี้ยนะครับส่งกลับบ้านไป 5-4 เลือกของครับ ผมหยิบอะไรวะ น่าจะเป็นของแท้งนะครับ คือตัวละครเรามันค่อนข้างเยอะ จริงๆก็ใช้ของเยอะเหมือนกันนะ แต่ถ้าให้เลือกaugment ของกับ augment combat ผมเลือก combat นี่โอ้โหดูของแผงหน้าเราดิทุกคน อย่างตึงอ่ะ แล้วก็มีทางด้านของแลนดูนโอเมนในการเพิ่มเกราะกับเกราะกันเวทให้เพื่อนอีกอะนะครับ แผงหน้าเราหนาโคตร แต่ว่า comp นี้ก็จะอาจจะแพ้พวกตัวล้วงเก่งๆ อะไรประมาณนั้นนะครับ พวกแบบเซตอะไรเงี้ย พุ่งเข้ามาเฉาะนะครับ นี่ฮะพลังของ KOG'MAW ครับ ค่อยๆยิงไป ดู stack เดียว <laughs> กุนซูร้อยเท่าไหร่เนี่ย140 stack แล้วคาเคนอันละ100 stack นะครับ ค่อยๆส่งกลับบ้านไปทีละคน แล้วก็พอเรามาถึงกระดาน 8 นี้ใช่ป่ะ มันก็แบบดูมันนิ่งแล้วอ่ะแบบ stable อ่ะนะครับ เราก็จะพยายามส่องกระดานคนอื่นว่าแบบ เฮ้ย เราต้องตัดอะไรเขาหรือเปล่า บ้านนี้อัฟเฟลิออตสะสมอัฟเฟลิออตสะสมเซริอะไรเงี้ย บ้านนี้อัฟเฟลิออตเฮ้ยเขาตัดกันอยู่นี่ว่า แสดงว่าบ้านนี้ตัดบ้านนี้อยู่ครับ เนี่ย อัฟเฟลิออต6ใบนะครับ ขาดอีก3ใบ อะไรเงี้ย แล้วก็แบบนั่งส่องนะ แบบ chill อะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ บ้านเนี้ยที่ไปตัดอัฟเฟลิออตเขาอะก็โดนผม <laughs> ส่งเอ้ยยังไม่ส่งนี่ว่า แค่เจ็บเจ็บเฉยๆเจ็บเจ็บก่อนเจ็บเจ็บก่อน เราแบบไหวกับ Golden Ox ด้วยอะดูดิ มันไหวได้ไงวะ comp เนี้ยมันโหดเวอร์เกินอะเดี๋ยวผมให้ดูของเขาอีกทีนะ ผมให้ดูของคนชื่อเพลเยอร์เนี่ยนะ ไปดูบ้านเขาไปดูบ้านเขา เอ้ยผมจะดูบ้าน อ๋อ เกฟเขายังไม่โหด เขาไม่ได้เล่น เขาเล่นอะไรวะเนี่ย เขาเล่นเป็น Exotech อ๋อ น่าจะเป็น Exotech แล้วก็ Annie โอเคครับ เขาไม่ได้เล่นเกฟนะนั่นเป็น Exotech Annie Fast 8 ผมยังไม่เคยลองเล่นเลยอะ comp เนี้ย บ้านนี้เล่นอะไร บ้านนี้เล่นบรอมกับทวิตเฟด เอาครับกลับมาที่บ้านของเรากระดาน 6-1 อันเนี้ยผมพยายามซื้อทางด้านของเซรีนะซื้อมาตัดนะครับแล้วก็ตัดแอนนี่ด้วย เผื่อว่าแบบเขาจะทำ4บาท3ดาวคือเราจะไปแพ้ทีก็คือ4บาท3ดาวนั่นแหละพอขึ้นกระดาน8ปุ๊บพยายามแบบตัดตัวนะครับที่สุ่มนี้ไม่ได้หาบอร์ดตัวเองเลยนะหาอาเฟริออต <laughs> ตัดตัวนี่แต่ว่าแอบซุ่มครับเดียวหน้า5ใบแล้วแล้วก็มีนี่ด้วย แชมเปี้ยนดูปครับอันนี้เจอใครเนี่ยเจอคนที่ใช้อาเฟริออต6ใบ แล้วก็มีการสะสมแอนนี่นะครับนี่แต่ว่าแอนนี่อยู่ที่ผมใบหนึ่งเฮ้ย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 หรือว่าเราจะไม่ไหวไหวหรือเปล่าโอ้โหแต่ว่า แผงหน้าเรามันตึงอะดิ เกือบไม่ไหวเหมือนกันนิดหนึ่งนิดหนึ่ง นะครับ ผมว่าถ้าไม่มีไอโอเมนนั่นอะไอที่บวกเกาะไอเพื่อนอะอาจจะไม่ไหวก็ได้นะโอเคครับตอนนี้ศัตรูก็ตายไป2นะครับเหลือแค่1นะเอา2ก็ดีกว่านี่เขามีทางด้านของ3บาท3ดาวเลยนะแล้วก็2บาท3ดาวนะครับแล้วกลับมาดูที่บ้านเรา เราไม่มีนะครับไอ้3บาท3ดาวอ่ะเราไม่มีนะเนี่ยเรามีแค่2บาท2บาท3ดาว2ตัว แล้วก็1บาท3ดาวคือถ้าแบบฟังแค่เนี้ยมันดูแบบจะสู้ไม่ได้ปะคือตัวเขาแพงกว่าตัวเขาแพงกว่าเนี่ย เขามีแบบบรอม3บาท3ดาวเลยนะเว้ย แล้วตัว carry อ่ะก็เป็นแบบ2บาท3ดาวคือเขาแพงกว่า แต่เหมือนว่าเขาสู้เราไม่ได้หรือเปล่า นะครับไหวปะไหวปะไหวไหมครับฝั่งนู้นนี่ของเขาก็โอเคนะ แต่เขาก็ล้มทีมเรา ไม่ได้อยู่ดีครับอาจจะเป็นที่ augment หรือเปล่าเดี๋ยวผมดู augment เขาอีกทีว่าแบบเป็น combat เยอะไหมนะ Pandora item เหมือนเราเอาเป็นสุ่มครับผม มี augment อันเดียวเอ้ยมี combat อันเดียวนะครับเป็น scope weapon ของเราเนี่ย combat มัน2อันอะ ก็เลยอาจจะช่วยให้แบบทีมเราชนะหรือเปล่า นะครับหรือว่า comp นี้มันโกงกันแน่ ครับ อันนี้ผมเหมือนพยายามจะทำ J4 3 ดาวนะแต่ว่าหมดตูดก่อน <laughs> โหถ้า J4 3 ดาวได้เนี่ยโยกของนี่คือแบบการันตีชนะแน่นอน นะครับอันนี้เหมือนเขาพยายามจะโยกทวิตเฟสไปกลางๆหน่อยนะครับดูว่าผลจะเป็นยังไงนะนี่ Kog'MAW เราเก็บ stack รัวๆนะครับ ยิ่ง stack เยอะก็ยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับขึ้นอยู่กับแผงหน้าว่ายืนไหวหรือเปล่า เหลือลาสครับจังหวะนี้ มิดฟอร์จูนศาสตร์มาโหลาสยังยืนตึงยืนก๊อตอยู่เลยว่ะและเรียบร้อยครับส่งกลับบ้านไป ก็ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ comp Kog'MAW เป็นไงเล่นง่ายไหมเล่นง่ายมากแล้วก็โหดมาก นะครับหลักการที่สำคัญมีอยู่แค่ช่วงต้นเกมไม่ต้องอัพกระดานนะครับเก็บตังค์มาสุ่มทีเดียวที่ 3-1 แล้วก็เวลาเลือก Augment เนี่ยให้เลือก Combat โหดๆนะครับพวกตังเอยพวกสุ่มเอยพวก dupe ฟ้าเอยเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้นะครับถ้ามี Combat ดีๆเนี่ยเอา Combat ดีกว่านะครับผมเชื่อว่าถ้าเราไม่ดวงแย่เกินไปยังไงก็ต้องฮิตนะครับไม่เกิน 3-7 นะครับซึ่งเกมนี้ผมโชคดีมากฮิตตอน 3-3 นะครับได้ทั้ง Y 3 ดาวได้ทั้ง KOG'MAW 3 ดาวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมจะสุ่มให้เหลือตังค์ประมาณ 30 ทองเสมอนะครับผมจะไม่ดองตังค์เยอะคือผมรู้สึกว่าถ้าเราดองตังค์เยอะเกินไปอ่ะแล้วเราไม่สุ่มอ่ะตังเราเยอะก็จริงแต่บอร์ดเราจะไม่แข็งสักทีอ่ะประมาณนั้นนะครับผมก็เลยจะชอบสุ่มตลอดเวลาให้มันเหลือตังประมาณ30 ทองนะฮะอ้อแล้วก็เวลาที่เราขึ้นกระดาน 8ทำ6 Vanguard ได้แล้วนะครับให้เราพยายามส่องบอร์ดคนอื่นแล้วก็ ตัดตัวให้หมดนะครับผมอย่าพลาดท่าให้คนอื่นทำ4บาท3ดาวได้นะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับแนวทางการเล่น comp KOG'MAW Vanguard นะครับซึ่งถ้าผมมีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมและถ้าคุณผู้ชมมีอะไรแนะนำสำหรับ comp นี้ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เต็มที่เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ